The Intelligence จะชวนติดตามบรรยากาศความมั่นคงและการเมืองของประเทศแคนาดา ซึ่งเพิ่งจะมีการเลือกตั้งทั่วไปผ่านไปสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2568 ไปดูกันค่ะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้สะท้อนอะไรบ้าง วิเคราะห์ถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเมืองในประเทศแคนาดา และประเมินกันต่อไปว่าแคนาดาจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างไรต่อไป สาเหตุที่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในแคนาดาในปีนี้น่าสนใจ เพราะว่านี่คือการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เลยค่ะ เป็นประวัติศาสตร์เพราะการเลือกตั้งนี้ต้องมีขึ้นเพื่อหาผู้นำรัฐบาลคนใหม่ แทนนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีหนุ่มหล่อที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดี ตัวเขาประกาศลาออกจากตำแหน่งไปแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมปี 2568 เพราะถูกกดดันอย่างหนักจากพรรคเสรีนิยมหรือว่าพรรคของเขาเอง ที่มองว่าบทบาทผู้นำพรรคและผู้นำรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีทรูโดนั้นเริ่มล้มเหลวค่ะ และก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคดูย่ำแย่ จากที่เคยได้คะแนนนิยมทิ้งห่างพรรคอนุรักษ์นิยมมาโดยตลอด จนน่าห่วงกังวลว่าอาจจะไม่ได้เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลอีกต่อไป นายกรัฐมนตรีทรูโดจึงประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพร้อมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และก็ได้ออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2568 ที่ผ่านมา เท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตศรัทธาของประชาชนชาวแคนาดาต่อพรรคเสรีนิยมค่ะ ปกติแล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของแคนาดาจะไม่มีวาระการดำรงตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะ ระบบการเมืองของแคนาดาใช้แบบ Westminster System หรือระบบรัฐสภาแบบดั้งเดิม ที่ในฝ่ายนิติบัญญัติจะมีอยู่ 2 สภาด้วยกัน แบ่งเป็นสสจำนวน 338 คน และสวจำนวน 105 คน ส่วนหัวหน้าพรรคการเมืองก็จะต้องได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาส่วนใหญ่ด้วย ระบบการเมืองแบบนี้เป็นแบบเดียวกับของสหราชอาณาจักรนะคะ การเมืองแคนาดาเนี่ยอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งได้ว่าเป็นประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา หรือว่า Parliamentary Democracy และสมาพันธรัฐหรือว่า Confederation นั่นเองค่ะ โดยยังอยู่ภายใต้ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรเป็นประมุขตามกฎหมาย และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองอย่างแท้จริง กลับมาที่บรรยากาศทางการเมืองล่าสุดของแคนาดานะคะ ชาวแคนาดาที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2568 และถัดมาภายในวันเดียวเท่านั้นเองค่ะ วันที่ 29 เมษายน สื่อแคนาดาก็ได้รายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการว่า พรรคเสรีนิยม ซึ่งปัจจุบันนำโดยนายมาร์ค คาร์นีได้ชนะการเลือกตั้งทั่วไปของแคนาดา โดยเขาได้คะแนนในสภามากกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมที่ 169 จากทั้งหมด 343 คะแนนค่ะ ในส่วนของพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะได้เป็นพรรคฝ่ายค้านกันต่อไป และเขาก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาพร้อมจะร่วมมือกับพรรคเสรีนิยม เพื่อปกป้องประเทศชาติจากภัยคุกคามต่างๆค่ะ แม้ว่าพรรคเสรีนิยมจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ครองเสียงข้างมากในสภา เพราะว่าได้คะแนนไม่ถึง 172 คะแนน ซึ่งยังต้องรอนับคะแนนอย่างเป็นทางการต่อไป แต่พรรคเสรีนิยมก็จะยังคงมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล รวมทั้งการคัดเลือกบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย ตอนนี้ผลการเลือกตั้งพิสูจน์แล้วว่าพรรคเสรีนิยมเนี่ยได้คะแนนมากกว่าพรรคอนุรักษ์นิยม ก็สะท้อนว่าชาวแคนาดาส่วนใหญ่ก็ยังคงสนับสนุนนโยบายของพรรค สำหรับตัวนายมาร์ค คาร์นีซึ่งน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาคนต่อไปเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจอย่างมาก แม้จะมีประสบการณ์ทางการเมืองไม่มากนักนะคะ แต่เขาก็มีจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อนโยบายภาษี และการขู่จะยึดครองแคนาดาของรัฐบาลสหรัฐค่ะ เขามีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ประกาศทันทีหลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าแคนาดาจะไม่ยอมก้มหัวให้กับสหรัฐ แล้วก็จะไม่ยอมให้ใครมาแบ่งแยกประเทศ เขาพูดตรงๆเลยว่าอเมริกาต้องการดินแดนและทรัพยากรของแคนาดาค่ะ แต่เขาจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น นี่ก็เป็นการสะท้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับแคนาดาเนี่ยเป็นประเด็นที่อ่อนไหวอย่างมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ชาวแคนาดาให้ความสำคัญอย่างมากด้วย ชาวแคนาดาบางส่วนก็มองว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของผู้นำคนใหม่เนี่ยอาจจะทำให้อนาคตแคนาดาเปลี่ยนแปลงไปเลย โดยเฉพาะทิศทางความสัมพันธ์กับสหรัฐ เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรทั้งสองประเทศก็พึ่งพาอาศัยแล้วก็ร่วมมือกันอย่างดีมาตลอดไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจหรือด้านความมั่นคง ชาวแคนาดาบางส่วนเขาก็เลยกังวลค่ะว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของผู้นำคนใหม่จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศหรือเปล่า เหมือนว่าเสียดายวันเวลาดีๆที่ผ่านมานะคะ แต่ทางผู้นำแคนาดาเขาก็ย้ำค่ะว่าชาวแคนาดาต้องยอมรับให้ได้ว่าตอนนี้สหรัฐเป็นฝ่ายที่เปลี่ยนไปแล้ว และชาวแคนาดาเองจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง เพื่อไม่ให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้านอย่างสหรัฐค่ะ ประเด็นนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่าในอนาคตอันใกล้ แคนาดาจะเริ่มดำเนินนโยบายเป็นอิสระจากสหรัฐมากขึ้น มีข้อสังเกตว่านายกรัฐมนตรีคาร์นีเนี่ยตั้งแต่รับตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมปี 2568 ก็ยังไม่เคยไปเยือนสหรัฐสักทีนะคะ แต่ได้ไปเยือนยุโรปแล้ว และดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับประเทศฝรั่งเศส กับสหราชอาณาจักรเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคง การทหาร และเศรษฐกิจระหว่างกันค่ะ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจจากการเลือกตั้งของแคนาดาในครั้งนี้ ว่ากันว่านอกจากประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับสหรัฐ จริงๆแล้วยังมีปัญหาอื่นๆที่ชาวแคนาดาเขามีความเห็นต่าง แล้วก็ยังแตกแยกกันอยู่มากเลยนะคะ ปัจจุบันสังคมแคนาดาเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น2ฝ่ายอย่างชัดเจน ก็คือผู้ที่สนับสนุนพรรคเสรีนิยม และอีกฝ่ายก็คือผู้ที่สนับสนุนพรรคอนุรักษ์นิยมค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องนโยบายการรับผู้อพยพจากต่างประเทศ การจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ นโยบายคาร์บอนเครดิต การกำหนดนโยบายความมั่นคงต่อภูมิภาคอาร์กติก ซึ่งกำลังจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโลก แล้วก็อยู่ติดกับแคนาดาด้วยนะคะ ชาวแคนาดายังมีความเห็นต่างกันในเรื่องของภาษี เรื่องงบประมาณสวัสดิการ และงบประมาณด้านการป้องกันประเทศ ไปจนถึงนโยบายเรื่องพลังงานสะอาดค่ะ สรุปว่าตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วสังคมแคนาดาเนี่ยมีความแตกแยกและความเห็นต่างทางการเมืองสูงมาก แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะที่ทำให้ชาวแคนาดาเขากลับมามีเอกภาพแล้วก็สามัคคีกันได้ ก็คือเรื่องนโยบายของสหรัฐอเมริกานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเรื่องนโยบายของสหรัฐอเมริกาออกไปเนี่ย ประเด็นปัญหาความแตกแยกและความรุนแรงทางการเมืองในแคนาดาที่มีแนวโน้มจะเข้มข้นขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาต้องหาแนวทางในการควบคุมให้ได้นะคะ เพราะไม่ฉะนั้นหากเกิดความแตกแยกที่ชัดเจน ก็จะกลายเป็นการเปิดช่องว่างให้ต่างชาติเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองได้ง่ายๆค่ะ นี่ถือว่าเป็นความท้าทายสำคัญสำหรับโลกยุคใหม่ เพราะว่าถ้าประเทศไหนมีการเมืองภายในที่อ่อนแอและแตกแยกมากๆ ประชาชนก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกชี้นำด้วยข้อมูลบิดเบือนหรือว่า fake news ได้ง่ายๆ แล้วก็จะสูญเสียเอกราชทางการเมืองและเศรษฐกิจไปได้ โดยไม่ทันได้ระวังตัว ในระยะหลังๆ หน่วยงานความมั่นคงของแคนาดาเองก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันการแทรกแซงจากต่างประเทศมากขึ้น รวมทั้งการป้องกันการแพร่กระจายแนวคิดของกลุ่มที่นิยมแนวคิดหัวรุนแรงสุดโต่ง ซึ่งเข้าไปเคลื่อนไหวแล้วก็บั่นทอนความสงบสุขของประเทศค่ะ เมื่อมองการเมืองของแคนาดาในตอนนี้เนี่ยก็น่าตั้งข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า การที่ปัจจัยสหรัฐมีความสำคัญต่อการตัดสินใจเลือกตั้งทั่วไปในครั้งนี้อย่างมาก ถือว่าเป็นความตั้งใจของนักการเมืองแคนาดาหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะต้องการสร้างภัยคุกคามร่วมของคนในชาติ เพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยกลับมาสามัคคีกันมากขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าภัยคุกคามนั้นก็จะต้องเป็นภัยคุกคามที่มาจากภายนอก หรือว่า external threat นั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ชาวแคนาดามีความรู้สึกชาตินิยมอีกครั้ง แต่ถ้ามองในภาพรวมหรือว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้พูดข่มขู่แคนาดาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องการขึ้นภาษีนำเข้าต่อแคนาดาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเสนอแนวคิดที่จะทำให้แคนาดากลายเป็นรัฐส่วนหนึ่งของสหรัฐด้วย เรื่องนี้ย่อมที่จะทำให้ชาวแคนาดาไม่พอใจ แล้วก็หันกลับไปสนับสนุนผู้นำพรรคเสรีนิยม ที่มีจุดยืนแข็งกร้าวต่อรัฐบาลสหรัฐ และชูนโยบาย Canada Strong ค่ะ เพราะฉะนั้น The Intelligence อยากจะชวนคุณผู้ฟังติดตามสถานการณ์ทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศของแคนาดาหลังจากนี้นะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าอาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของแคนาดาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะพึ่งพาสหรัฐอเมริกาน้อยลง และอาจจะมีการเพิ่มงบประมาณด้านการทหาร เพื่อป้องกันตนเองจากภัยคุกคามต่างๆ มากขึ้น หลังจากที่ไม่ได้ทุ่มเทมานาน เพราะแคนาดาเองก็เชื่อมาตลอดค่ะว่า มีสหรัฐและเนโตคอยปกป้อง ประเทศแคนาดาที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนี้ จะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายของสหรัฐอีกหรือไม่ หรือจะทำให้แคนาดารอดพ้นจากสงครามการค้าได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับประเทศทั่วโลก ซึ่งกำลังเผชิญความท้าทายจากการปรับเปลี่ยนนโยบายการค้าของสหรัฐนะคะ หากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ หรือมองว่าไทยจะมีโอกาสร่วมมืออะไรกับรัฐบาลชุดใหม่ของแคนาดา ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันมาได้ และตอนหน้า The Intelligence Podcast จะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ